สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผมตอนนี้กิจกรรมนะครับก็ได้จบลงไปแล้วนะครับผม นะตอนนี้นางยำก็เก็บ เก้าอี้นะครับแล้วก็ชาวบ้านก็ทยอยกลับกันไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับผม
น้องนางเฮลดาน่ะก็ดูเบิร์ดแต่ยายไม่ได้กด
นะครับยายจำลองนะครับมาเจอเจ้าปู่นะฮะ
ไม่กล้ากด กลัวตื่น
<chuckles> กับทนายนิทัศน์ <chuckles> อะไรอะไร <chuckles>
ตำรวจนะ
หืม
เดี๋ยวว่าจะไปที่กกอกถ่ายรูปที่
ทนายนิทัศน์จะไปกกอกนะครับ
ครับครับจะไปหมดเนี่ยไปหมดเนี่ยครับ
หรือแวะเข้าไปดูบ้านยายไป
ไปหมดนี่เนาะ
ครับ
ถ่ายบ้านยายก่อน
เดี๋ยวจะไปช่วยซื้อของยายอุ่นหน่อยยายอุ่นเนี่ยขายของอยู่ป่ะ
ใช่อะ
ครับ
ไปหาไออุ่นด้วยนะครับ
ครับไปหายายอุ่นไปช่วยซื้อของหน่อย
ไปซื้ออัน ลูกอันนั้นเนาะ
ครับ
เจอยายอุ่นยัง
ยังไม่เจอเลย
ยังครับ
ยังไม่เจอยาย
เข้าไปบ้านกกอก
เจอแต่ย่าชีเข้าแล้วเข้าไปเจอย่าชีกับนาที
อุ่นนะ อ่ะ ครับผมเจอย่าชิแล้วนะครับเจ้าปู่ครับผม เดี๋ยวทนายนิทัศน์ก็
ยายชิก็เจอแล้วเนาะยายก็เจอแล้ว
ครับผม ยายจำลองก็เจอแล้วเนาะ นะครับ
เจ้าปู่บอกว่ามีจริงหรือเปล่ายายจำลองยาย
นี่ไงเจ้าปู่ <laughs>
หรือการ์ตูนหรือคนสร้างขึ้นมา
ไม่ใช่ดูอยู่เข้าไปแอบดูเจ้าอยู่หลายมีชิด
อันนี้เจ้าของก๋วยเตี๋ยวฝากขอบคุณเจ้าปู่
ของก๋วยเตี๋ยวนะ
ครับขอบคุณครับครับ
เนี่ยทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เขามีความสามารถถึงแม้เขาจะ
เก่งเก่งครับ
เราไม่เกรงใจเขาไม่อะไรร้านนี้แหละ
อ่า
ค่อยดูคลิปเจ้าที่เจ้าด่าหน้าเหมือนส้นตีนเจ้านะ
<laughs>
ค่อยกดไลค์เจ้าเลย
เวียนบ่
ถูกใจ FC มันต้องอย่างนี้สินะครับผม
นานทีค่อยจัด
นานที่จัดหนักๆเลย
นะครับ
นอนทนายนะ
<laughs> ทนาย
ของเรา
เดี๋ยวทนายดูแลให้
ทนายเพลงก่อนเลย
ฮะทนายดูแลให้เหรอครับจริงไหมเนี่ย
ก่อนเลยครับหนีก่อนเลยครับ
ฮะ ถึงก่อนเลย <laughs> เออ
ก็ได้เด้อเจ้านี่
เอายายจำลองถ่ายรูปคู่ยังล่ะครับเดี๋ยวผมถ่ายก็ได้ถ่ายไหม
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเนาะ
ไม่เป็นไรหรอกอยู่ในใจเนี่ย
ฮะ
อยู่ในใจ
อยู่ในใจเนาะตัวจริงเป็นไงบ้างครับเจ้าปู่
ก็หล่อ
นี่
เอาก็หล่อจริงๆหล่อกว่าเจ้าด้วย
<laughs> แน่นอนครับแน่นอนครับอันนี้ยอมรับครับ <laughs> ทนายทัศน์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีอ่ะ สมอายุสมวัย
สมอายุสมวัยนะครับผมนะ <laughs> ทนายทัศน์ไม่มีคำพูดเลยนะ <laughs> เออ
เนาะ
เนาะ
ก็สมวัยจริงๆครับ
สมวัยนะ นะครับผม วันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ ครั้งแรกเลยนะครับ
เชฟยันจะไปสภ.ก่อนนั้น
ก็ไม่เคยเห็น นะครับผม โอ้โหเนาะทุกคน
ไปกับนาที
นี่นางรำก็เก็บเก้าอี้กันแล้วนะครับ
นี่
อ้าวพี่บ่าวหอมก็มานะครับ นะ ไปครับกกอกกันนะครับบ่าวหอมสวัสดีครับ แม่บ้านบ่าวหอมคู่กับพี่บ่าวหอมนะครับ มาคู่กันเลยนะครับ smart ขึ้นนะครับ
คงไม่ไปโน่นหรอก
ครับ
ไป
ตุมตามนะครับ
ไปกกอกแล้ว
เอาเหมือนฝนจะมาเลย เกิดอะไรขึ้นนะฮะลมฟ้าลมฝนมาหรือเปล่า นะครับมายังไงครับเนี่ยเฮ้ย อยู่ๆฝนก็จะมา นะครับดูใบไม้ที่พัดปลิวใหญ่เลยนะครับ นะฮะ อ่ะทุกคน นะครับ เอา เมโกะนะครับคุณเมโกะนะครับขึ้นรถคันไหนเนี่ย
ไปรถตู้ค่ะ
ไปรถตู้เหรอครับ ไปกกอกใช่ไหม
เขาไปเปล่าแล้วถามเชฟยัน
เห็นว่าทนายนิทัศน์ไปแต่ว่าเชฟยันยังไม่รู้นะ
เชฟยันเห็นบอกว่าจะไปหาพี่นาที
เอายังไงเอ่ยผมไม่ได้ตามไปด้วยนะครับ พี่เชฟยันครับไปไหนต่อ
เราก็จะไปที่
กกอกกันไหม
กกอกครับผมไปกกอก
เห็นทนายนิทัศน์บอกจะไปถ่ายรูปอะครับ
ครับผมไปกกอกกันครับผมไปกกอก
ไปกกอกกัน
ครับ
นะครับผมมากับตุ้มตามนะครับ
พี่ตุ้มเกียรติปะกินข้าวยัง เดี๋ยวไปกินนู่นบ้านกกอกใกล้ๆเนี่ยที่เราไปมีร้านข้าว
นี่ก๋วยเตี๋ยวมันมีเธอไม่กินน่ะ
อันนี้ผมเอามาแล้วนะครับ
ได้ยังไงที่อยู่ตรงนั้นจะมีที่เรานั่งกินกัน
นะครับเดี๋ยวแยกย้ายกันนะครับไปที่กกอกนะทุกคนนะครับ
กินแล้วเธอจะมานั่ง
แม่บะหอม
นี่ครับก็เดี๋ยวนะครับทุกคน จะไปที่บ้านกกอกนะครับยามลองนะครับไอ้ลองมาใครอะ
มาคนเดียว
อ๋อเอารถไฟฟ้าหรือรถมอเตอร์ไซค์
สกูตเตอร์
นี่สกูตเตอร์กับรถไฟฟ้าแหละครับทุกคน
หมุน
หมุนให้หน่อย
หิวน้ำวะ
ได้ครับ หมุนแล้ว นะครับเดี๋ยวเรานะครับจะไปที่บ้านกกอกกันนะครับผม ขณะนี้ทุกคนกำลังเดินมานะครับนะกำลังเดินมา นี่ครับแยมรองก็เดินไปแล้วนะครับผม รถตู้อยู่ข้างหน้าเหรอครับเดี๋ยวจะไปดูนะ FC นะใช่หรือเปล่ารถตู้อยู่ข้างหน้านะฮะ อ๋อนี่ไงครับรถตู้จอดบริการอยู่ข้างหน้าเลยนะครับผม นะฮะคุณมิโกะนะครับขึ้นเป็นคนแรกเลย นะครับ
เดี๋ยวแม่ใหญ่ดำ
อุ้ยดีจังเลยอ่ะมารถตู้ครับ
บริจาค
นั่งได้ต้อง10 คนเนี่ย นะครับ10 คนเลยนะครับเนี่ย โอ้
โอ้ยเธอน่ะได้มาดอกเธอน่ะมีโอกาสหา
สบายสบายนะครับทุกคน ที่นั่ง10ที่นั่งนะครับ
เอาอันนั้นไปให้คนก่อนดีไหมไม่ได้รอเขาดีกว่า
เดี๋ยวรอใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอ เชฟยันนะครับเจ้าปู่นะครับ ก็ขณะนี้ก็ได้พบปะพูดคุยกันนะครับ กับยูทูบเบอร์นะครับ ก็อาจจะมาช้านิดนึง
อันนี้แมงกะบี้
ครับผมแมงกะบี้ครับ
ก็ไปว่าก็ไปตั้งชื่อเป็นแมงกะบี้นะจะเป็นแมงไอ้นั่นอย่าง
แมงอะไรผมเป็นผีเสื้อ
เหรอเป็นผีเสื้อเหรอบินไปมา
ภาษากำแพงก็เรียกผีเสื้อครับ
ก็รู้อยู่เธอชอบบินใช่ไหมแมงกะบี้
<laughs> อ่ะเอาขึ้นก่อนขึ้นก่อนร้อนร้อนโอ้โหเดี๋ยวแดดกระเผาหรอกนะฮะอย่าให้แดดเผาเหมือนผมเลยนะฮะผมนี่ดำไม่รู้จะเหลืออะไรแล้วนะฮะ
ชอบดำ
ชอบดำอ่ะ
ฉันจะดำใช่ไหม
อีกแล้ว
อาบแดดมาไม่ได้มาอาบแดดเมืองไทยเอ้ยไม่ได้เมืองนอกมันไม่ค่อยได้อาบ
อ๋อจะปิดประตูแล้วมาปิดประตูก่อน
ยังเนาะ
อ๋อยังเหรอ
เชฟยันยังไม่มา
นะครับ เดี๋ยวโชเฟอร์เขาเช็คนะฮะว่าจำนวนสมาชิกยังไม่ครบนะฮะนะครับ ก็มองหานะครับก็มาหรือยังนะครับ ยังไม่มานะครับ ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนนะครับเดี๋ยวผมหลบร่มก่อน FC เดี๋ยวเครื่องร้อนนะครับอ่ะนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่วัดกกตูมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังมานะครับ ผมเจ้าปู่นะครับ แล้วก็เชฟยันนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นรถแล้วนะครับ ขึ้นรถแล้วนะครับผมนี่ครับนางรำก็อันนี้ช่องแม่ครูนะครับ แม่ครูนะครับผมมาเดี๋ยวเราส่งนะครับเจ้าปู่นะครับ เชฟยันนะครับ ขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวเราก็ผมไปกับตุมตามนะครับตุมตามนะฮะ
อย่าไปกกอก
นะครับผมส่ง bye bye ด้วยนะครับผมนี่นะครับเจ้าปู่นะฮะส่งเจ้าปู่ขึ้นรถดีกว่าครับผม
ครับผมครับผม
ส่งนะครับเจ้าปู่นะครับเชฟยันขึ้นรถนะครับ
ผมเดี๋ยวเจอกันสถานีต่อไปครับผม
รู้เลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวแวะกกอกก่อนเดี๋ยวไปสภ.กกตูมต่อนะครับ
สถานีต่อไป
คุณปรูนนะครับนั่งสบายไหมครับมือไม่ถึงนะช่วยโชเฟอร์ปิดประตูแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านกกอกนะครับ ทุกคนนะครับ เดี๋ยวแมงกะบี้ก็จะไปกับตุ้มตามนะฮะตุ้มตามไปเอารถนะทุกคนไปเอารถอยู่นู่นครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ